จีซูกับบาปทั้ง7นะคะ พร้อมเผยภาพ unseen เบื้องหลังการทำงานค่ะ แน่นอนค่ะว่าอันนี้นะคะก็เป็นฉากหนึ่งนะคะในเพลงนะคะ How You Like That ของ Blackpink ค่ะ เป็นฉากที่พี่ซูนะคะนั่งอยู่บนรูบนกำแพงนะคะ ก็มีการตีความหมายกันไปต่างๆนานานะคะ อาทิเช่นนะคะก็บอกว่า รูอันใหญ่ๆ อันนี้น่าจะหมายถึงว่ามีการยิงทะลุนะคะมาที่กำแพงของ YG นะคะเหมือนกับ YG ปีที่แล้วเนี่ยเจอปัญหาค่อนข้างรุนแรงนะคะ แล้วก็ในซีนเนี่ยจะเห็นพี่ซูนะคะมีการชูมือขึ้นนะคะพร้อมกับมีแสงสุดท้ายขึ้นมา ก็คล้ายๆกับเหมือนมีความหวังขึ้นมาอะไรอย่างนี้นะคะ ให้ไขว่คว้านะคะ แล้วก็บนร่างกายของพี่ซูค่ะ ก็มีการ paint นะคะเป็นบาปทั้ง7นะคะ ไม่ว่าจะเป็นความรักความโลภโกรธหลงอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็อันนี้ค่ะเป็นทีมงานนะคะเขาเอาเบื้องหลังมาให้ดูนะคะ เป็นภาพที่ต้องบอกว่า น่ารักจริงๆเลยนะ ที่มีโอกาสนะคะได้ยืนคู่ถ่ายกับพี่ซูนะคะ ดูสิคะเขาเนี่ยยิ้มแก้มปริเลยนะคะ เป็นทีมงานช่าง paint ค่ะมา paint นะคะ ลายบาปทั้ง7บนร่างกายของพี่ซูค่ะ ก็เลยเอามาให้ดูนะคะ เป็นภาพ unseen เนาะ ส่วนนี้นะคะก็เป็นหนุ่มค่ะผู้โชคดีนะคะที่มีโอกาสค่ะได้เจอทั้งจีซูแล้วก็ลิซ่าเลยนะคะ ขณะที่พวกเธอค่ะไปเดินช้อปปิ้งค่ะ และแน่นอนค่ะว่าเห็นใช่ไหมหนังสือเล่มเขียวๆข้างล่างนี้นะคะ เห็นเขาบอกว่ามันเป็นหนังสือมิกกี้เมาส์นะคะที่ซื้อไปฝากเจนนี่นะ อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจริงหรือเปล่านะคะ ต้องลองไปถามเจ้าตัวค่ะว่าได้รับแล้วหรือยังนะคะ แล้วก็แหมพอเห็นอย่างนี้นะคะ ก็แน่นอนค่ะว่าทั้งพี่ซูนะคะแล้วก็ลิซ่าเนี่ยมีความสนิทสนมกันค่อนข้างมากเลยนะคะ รวมถึงสนิทไปจนถึงเพื่อนด้วยนะคะ เพราะว่าเพื่อนพี่ซูค่ะเคยเข้ามาคอมเมนต์นะคะ ใน IG ของน้องลิซ่าอยู่บ่อยเหมือนกันนะคะ แล้วก็อันนี้ค่ะเป็นภาพที่เธอได้ถ่ายรูปร่วมกันด้วยนะคะ แอดเอามาให้ดูนะ ก็ต้องบอกว่าเพื่อนของพี่ซูนะคะก็สวยมากๆเลยนะ เรียกว่าสามารถเป็นนางเอกซีรีส์เกาหลีได้สบายๆเลยเนาะ ก็ถ้าใครไม่เคยเห็นนะคะ เพื่อนของพี่ซูนะ แล้วก็ยังไม่เคยดูคลิปนะ แอดมีเคยทำคลิปเอาไว้นะคะ ลงไปที่คอมเมนต์แรกแล้วกัน แอดจะทิ้งลิงก์ปักหมุดเอาไว้ให้ค่ะ ไปดูเพื่อนของพวกเธอนะคะ เรียกว่าสวยกันทั้งแก๊งอะเป็นแก๊งนางฟ้าได้เลยนะคะ ก็เอามาฝากแล้วกันค่ะ เป็นภาพต่างๆนะคะ ทั้งเบื้องหลังการทำงาน แล้วก็ทีมงานที่เคยได้ถ่ายรูปกับพี่ซูด้วยนะ ก็เป็นภาพ unseen นะคะ เอามาฝากค่ะ ก็ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะ กดไลค์ กดแชร์ค่ะ แล้วมาเจอกันใหม่นะคะ ในคลิปหน้า